สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่เราออก water fast แล้วนะคะ ก็เราจะมาแชร์ประสบการณ์อันน้อยนิดของการทำ water fast สาเหตุที่เราทำก็เราบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วดีท็อกร่างกายแล้วก็แก้บนนั่นเองนะคะ
อืม
ก็สำหรับเราการทำดีท็อกใน 5 วัน มันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราไม่ป่วยเราไม่คิดจะทำมันนะจริง
ใช่มันหิวมาก มันหิวอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ยิ่งดูของกินอีก
ๆใช่
ดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ใช่ค่ะ ก็คือว่าแต่ข้อดีก็คือถ้าเราป่วย เราก็จะรู้วิธีว่าสมมติว่าวันหนึ่งเราเป็นเนื้อร้ายเนื้อที่ไม่น่ารักกับเราเนี่ยนะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะยังไม่ทำคีโมนะ เราจะตัดสินใจทำ water fast 21 วัน เหมือนวิดีโอใน YouTube เยอะมากค่ะ จะเป็นการสัมภาษณ์เนาะการวิจัยแบบคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายระยะที่3อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เขาก็ทำ21 วัน แล้วก็ 19 วันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนั้นเขาอยู่ใต้ภายใต้ความดูแลของแพทย์ใช่
การดูแลของแพทย์ถ้าเป็นโรคใช่ไหม
อืม ร่างกายเรานี่แหละคือยารักษาที่ดีที่สุด ร่างกายเรากลัวตายมากนะคะทุกคน
มาก
วันที่สี่วันที่ห้าเราจะเริ่มรู้สึกมีกลิ่น มันเป็นกลิ่นตัวของเราเป็นกลิ่นสิ่งสิ่งเราไม่รู้มันคือกลิ่นอะไรแต่เราเรียกมันว่ากลิ่นสิ่งสิ่งมันเป็นกลิ่นที่อาจจะเป็นกลิ่นของที่เรากิน
ๆกิน กินสิ่ง สิ่งสิ่งละ
เยอะๆที่สะสมไขมันไว้ในร่างกายแล้ววันที่สี่วันที่ห้าร่างกายมันเริ่มเอาไขมันมาใช้อะค่ะแล้วกลิ่นนั้นมันก็ออกมาด้วย
อืม
อืมอืม
ใช่ใช่
ใช่ก็คือกลิ่นตัวเรานี่แหละอืม
มัน เหมือนสายยางอะเนาะเหมือนท่อระบายน้ำอะเหมือนร่างกายเราก็เหมือนมันมีสายยางอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเหมือนเรากินเข้าไปเราไม่รู้เรากินอะไรเข้าไปเราเคยกินเนื้อสัตว์เราเคยกินผักนั่นนู่นนี่แล้วมันก็ไปเกาะสะสมแต่พอเรารู้วิธีการเอาออกบ้างดีท็อกบ้าง
อืมใช่ ใช่ อื ม
water fast บ้างมันก็จะเป็นการล้างท่อน้ำเนาะ
ใช่ใช่
ล้างสายยางเนาะสังเกตง่ายๆเลยจากที่เรา ตดใช้คำว่าตดเลยแล้วกันเนาะภาษาพื้นๆเลยไม่ต้องถ่ายลมก็ได้เนาะ ถ้าเราตดเหม็นปุ๊บเราก็ต้องรู้เลยนะว่าในระบบของเราอ่ะ
ใช่ มันไม่ดีมากๆเรารู้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพอตดเหม็นปุ๊บต้องเริ่มดีท็อกเริ่มดีท็อกเราก็รู้สึกโล่งมานิดนึง
มัน ดีท็อก ดีท็อกปุ๊บเราสองคนแบบดีท็อกใหม่ๆในช่วง2-3วันแรกเราสองคนแบบนั่งดมตดกันคือไม่มีกลิ่นนะคะถึงจะตดดังขนาดไหนก็ตามจะไม่มีกลิ่น
<laughs> ถึงตดเบาก็ไม่มีกลิ่น
ใช่ใช่ขออนุญาตพูดแบบสัตว์จริงมันไม่มีกลิ่นจริงๆนี่คือเรารู้จักตัวเองเนาะรู้จักระบบร่างกายตัวเองจริงๆใช่ไหม
อืม ใช่ แต่สักพักหนึ่งมันก็จะเหม็นเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราก็กินอาหารเข้าไปเหมือนเดิมแล้วมันก็ไปค้างเพราะว่าลำไส้เรามันไม่ได้แบบตรงใช่ไหมมันก็คดคดคดไปคดมามันก็จะมีบ้างที่แบบไปติดเราเราก็เอาออกถ่ายออกไม่หมดหรอกในทุกๆวันอะอยู่แล้ว
อื ม อืมอืม เหมือนเราล้างบ้านนะเนาะเหมือนเรารู้จักล้างบ้านตัวเองอะไรแบบเนี้ยบางทีปัดกวาดเช็ดถูมันอาจจะไม่พอใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละ
วันนี้เราก็เลยตัดสินใจออกจาก water fast วันที่ห้าเนาะ อืมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันหิวข้าวแล้วก็ไม่มีแรง
เราต้องขายกับข้าวได้วยแหละเราต้องขายเกี๊ยวด้วยแหละ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้บนในวันที่เราพร้อมจริงๆ
อืมอันนี้ถามว่าได้อะไรไหมจากการทำ
อืม
water fast ใน 5 วัน เดี๋ยวไปคลิปถัดไป